สวัสดีค่ะ
ดิฉันมาขอพบคุณพัฒ
คุณไม่ได้นัดไว้ก่อนเหรอคะ
ไม่ได้นัดแต่ดิฉันมีธุระสำคัญกับเขา
ดิฉันเกรงว่าคงจะให้คุณเข้าพบไม่ได้ค่ะ
เชิญเข้ามาได้ สวัสดีครับ มีธุระอะไรให้ผมช่วย
คุณคงช่วยได้ถ้าจะกรุณาดิฉันชื่อ
สิทธิสุธาผล ยินดีที่ได้พบครับ
เอ๊ะคุณ
ผมว่าเชิญนั่งก่อนดีกว่าครับ เชิญครับ เป็นน้องสาวฝาแฝดของคุณศิลาสุธาผล
พี่เห็นเคยเล่าให้ฟังเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมแค่มีแหล่งข้อมูลที่ดีเท่านั้นเอง ยินดีที่ได้คุณมาร่วมงานด้วย คุณมีธุระอะไรกับผมครับ
ดิฉันไม่ทราบว่านโยบายใหม่จะเป็นยังไงแต่ก่อนสำนักพิมพ์ของเรามีนิตยสารที่ทำเงิน
และนิตยสารที่ทำกล่อง
ส่วนที่ดิฉันรับผิดชอบก็คือหนังสือสำหรับเด็กวรรณกรรมเยาวชนและหนังสือด้านวัฒนธรรม
แล้วไงครับ
ฉันได้ข่าวมาว่าคุณจะไม่ทำหนังสือพวกนี้ต่อไป
แหล่งข่าวของคุณเนี่ย เชื่อถือไม่ได้เลยนะ ที่ผมซื้อสำนักพิมพ์ใบหลิวเนี่ยก็เพราะว่าผมเห็นว่ามีทางก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้ และนโยบายหลักของผมก็คือจะต้องมีนิตยสารที่ทำเงินให้มากขึ้น และนิตยสารที่ทำกล่องก็ต้องไม่น้อยลงด้วย
แปลว่าคุณจะเก็บหนังสือพวกนี้ต่อไปเหรอคะ
ครับ เก็บไว้ และต้องทำให้ดีขึ้นด้วย ผมเชื่อว่าคุณจะต้องทำมันได้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพัฒ
หัวใจ เปลี่ยนไป
สวัสดีครับคุณพัฒน์คุณเพชรสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณด้า
สวัสดีค่ะ นี่คุณเอรู้จักยายด้าด้วยเหรอคะ
ด้าเคยเจอคุณเนตินัยที่ระยองค่ะ
ผมไปถ่ายโฆษณานะครับ
ทำไมหน้าตาถึงเป็นอย่างนั้นนะ ไปมีเรื่องกับใครมา
เปล่าครับอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อ๋อ เฉพาะบนใบหน้าเลยนะ
เชิญคุณเนนั่งได้เลยค่ะ เชิญค่ะ คุณเนจะสั่งเครื่องดื่มอะไรไหมคะ
ครับ คุณย่าจะดื่มอะไรไหมครับ
ยังค่ะ
ได้ ไปหยิบของว่างมาเพิ่มค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหยิบเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันไปหยิบเอง
ก็ไปด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ไป คุณเนนี่หน้าตาดีเลยค่ะ สงสัยจะมาจีบได้ด้าซะละ
ดูท่าทางคุณเนี่ยไม่ห่วงน้องสาวเลยนะ
เป็นไงจ้าลูกงานสนุกไหม
ก็งั้นๆนะครับที่ผมไปเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยเป็นแก๊งเดียวกับคุณพัฒนะครับผมก็เลยไปต้องเข้าพวกเขาด้วย
เอ๊ะแม่ได้ข่าวพวกนี้เขาน่ากลัวมากนะลูกนะ แม่กลัวว่าเรื่องบริษัทของลูกเขาจะ
โอ้คุณแม่ครับอย่ากลัวไปเลยครับ ผมนั้นไม่ยอมให้ใครมาหลอกใช้ง่ายๆนะครับ เขาคบกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทจะตายไหมครับ
ถ้ามันได้อย่างนั้นจริงๆก็ดีสิจ๊ะ ตอนเนี้ย อะไรๆของเรามันก็ไม่ดีจังเลยนะลูกนะ ไหนจะเรื่องหุ้นบริษัทก็ตก แล้วก็ไอโครงการบ้านจัดสรรของเราก็มีปัญหาตั้งเยอะแยะ เงินน่ะจมไปไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่นะลูกนะ แม่ก็มีแต่เนเท่านั้นจ้ะที่เป็นความหวังของแม่
คุณแม่ครับ <laughs> ผมมีอะไรให้คุณแม่สมหวังมากกว่านั้นอีกนะครับ คุณแม่รู้จักพวกรัตนพงศ์ไหมครับ
อ๋อคุณหมอโชติกับคุณพลอยศรีเหรอจ๊ะรู้จักสิจ๊ะลูก ก๊กนี้เขาเป็นก๊กเก่าชนะพอๆกับพวกเราเชียว ต้นตระกูลเขาจะเป็นเจ้าพญารัตนพงศ์นะลูกร่ำรวยมหาศาลที่ลูกเอ้ย นี่ ว่าแต่ว่าลูกถามทำไมจ๊ะ ฮะ
ก็เพราะว่าผมกำลังทำทางอยู่กับลูกสาวบ้านนี้อยู่ไงครับ
คุณเพชรช่วงเหรอจ๊ะ
คุณแม่ครับนั่นของคุณพัฒน์เขาครับ ของผมเนี่ยน้องสาวครับชื่อดวงลดาเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยนะครับ เขาชอบผมอยู่นะครับ
แหมนี่ สองคู่ชู่ชื่นเฉลยจ๊ะ
ถ้าสำเร็จนะครับ ผมก็ยิ่งใกล้ชิดกับคุณพัดใหญ่นะครับ และคุณด้าเนี่ยทั้งสวย ทั้งมีความรู้ เรียกว่าผมเนี่ยกำไรไม่รู้กี่ต่อเลยครับ <laughs>
ยังเจ็บหรือจ๊ะลูกฮะ
ครับ ผมยังเจ็บใจอยู่ทุกวันนี้เลย
นี่คุณ มาแอบดูผมแต่เมื่อไหร่ฮะ
ที่นี่มันหาดของมหาวิทยาลัยนะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะมาเดิน ไม่ใช่มาแอบดู
ฮะ ไม่แอบดูก็ไม่แอบดู นี่คุณ กินเม็ดบัวไหม
นี่
เฮ้ยผมไม่ได้แซวคุณนะเห็นไอ้กั้งเก็บให้คุณตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วน้าโชคเอาไปฝากที่บ้านด้วยใช่ไหม นี่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้แซว จริงๆนะผมไม่ชอบกินแบบนี้เลยรู้ป่ะผมขี้เกียจแกะ แม่ผมอ่ะชอบทำเม็ดบัวทอดกรอบเคลือบน้ำตาลให้กินบ่อยๆ คุณเคยกินป่ะ
ไม่ค่ะ
ใช่สิของมันชาวบ้านเกินไปนะ
ฉันก็ไม่ใช่ผู้ดีมาจากไหนนะ
โอเคโอเคผมยอมแพ้ นี่คุณเวลาเราแกะเม็ดมันออกมาเนี่ยเราต้องแกะเปลือกมันออกก่อนพอแกะเสร็จแล้วมันก็จะเจอเยื่ออีกชั้นหนึ่งนะก็แกะออกอีกที เราก็จะได้เม็ดบัว ลองดูสิครับ นะลองดู อร่อย
รู้ไหมหิน เวลาที่หินอยู่กับกล้อง เวลาที่หินถ่ายรูป หินดูมีความสุขมากเลยนะ
ครับนะฮะ มันทำให้ผมลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ
ดีนะ ที่หินสามารถจะหาความสุขได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา